ก็จะ มาอธิบายการลงทะเบียนในระบบของเรากันนะครับ นี่จะเป็น ตัวอย่างของ IMS ปี 1 ภายในปีการศึกษา 2/64 เนี่ย IMS 1/2 กับ 1/1 เรียนด้วยกันเลย ไม่ต้องแยกห้องเลย จะได้ทำความรู้จักคุ้นเคยกันมากขึ้นนะ เราก็ไปเข้าที่หน้าเว็บของมหาวิทยาลัยนะครับ ให้ดูตัวเนี้ย เข้าระบบ ก็จะยกตัวอย่างของคนแรกนะครับ คนแรกคือ บุรากรแล้วกัน 640 110 110 5004 อ่ะ001 นะโทษที ตอนนี้ใช้ user กับ password คือรหัสนักศึกษานะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ แล้วให้ดูที่รูปที่ส่งให้เรานะครับ อย่าเพิ่งดูที่ตารางเรียนนะ ให้ดูที่รายวิชาที่เปิดเรียนในภาคเรียนที่ 2 IMS ปี 1 จะมีอยู่ 7 รายวิชา พอเข้ามาอันนี้ตัวอย่างของบุรากรนะ ก็ เข้าไปที่การลงทะเบียน หน้าจอจะขึ้นอย่างนี้ ดูในช่องรหัสวิชานะครับ ระดับที่ 1 เลยที่ รายวิชาที่เปิด จะเป็นวิชา 141105 กดรหัสเลยครับ แล้วก็ คลิกไปที่ตัวคำว่าค้นหา ระบบจะเปิดมาหน้าตาเป็นแบบนี้ ดูที่ตะกร้า ถ้า IMS 1 ก็เข้าไปดูที่ตะกร้า กดที่ตะกร้า IMS 1 นะครับ นี่ มาแล้ว จะขึ้นที่ด้านบนสุดนะครับ ดูแถบบนสุด ฟิสิกส์สำหรับอุตสาหกรรมมาแล้ว ต่อมา ก็ดูที่ช่องว่างเหมือนเดิม กดลำดับที่ 2 141107 แล้วก็กดคำว่าค้นหา ก็ดูที่ตะกร้าครับ ชื่อกลุ่มเรา IMS 1 กดที่ตะกร้า ดูที่แถวบนสุดนะครับมาแล้วปฏิบัติการฟิสิกส์ สำหรับอุตสาหกรรม วิชาที่ 3 142102 กดที่ ช่องเดิมนะครับ แล้วก็กดค้นหา ดูที่ตะกร้าครับ IMS 1 กดตะกร้า มาแล้วครับวิชาที่ 3 วิชาที่ 4 ก็เช่นกันครับ กดดูช่องที่ อยู่ข้างล่างคำว่าระบุรหัสวิชา 142103 กดค้นหา มาแล้วครับ 142103 IMS 1 เขาจะบอกชื่ออาจารย์เจ้าของวิชาไว้นะเนี่ยชื่อของเจ้าของวิชาคืออาจารย์ปนุษศรีภครัตน์ครับกดตะกร้า นะวิชาที่ 4 ก็มาแล้ว ก็ไล่ไปเลยครับสำหรับคนที่ เทียบโอนวิชาทั้ง 7 เนี่ยไม่ได้ เราก็คือไล่ใส่ไปทั้ง 7 วิชาเลย 133405 กดค้นหา มาแล้วครับ วิชานี้จะเรียนร่วมกับ อุตสาหการนะครับ IES 3 และก็บวก IMS 1 กดตะกร้า วิชาที่ 5 มาแล้วครับ วิชาที่ 6 ก็คือ 141200 กดค้นหา มาแล้วครับ IMS 1 มีตะกร้าอยู่กดตะกร้า วิชาที่ 7 143205 ลบอันนี้ครับ แล้วกดรหัสเข้าไป กดค้นหา มาแล้วอันนี้ของเราเนี่ย จะเป็นคำว่า block course ครับ block course ก็คือเดี๋ยวเราจะไปเรียนช่วงซัมเมอร์ แต่เราก็ต้องลงไว้ก่อน ในการศึกษางานตอนนี้ก็คือ 7 วิชานะครับในระบบ 7 วิชาเนี้ย ถ้าไปตรวจใน การเทียบโอนจากปวสเนี่ยใครเทียบไม่ได้ก็คือต้องลงทั้ง 7 นี้เลยนะ เมื่อลงครบ 7 วิชาตัวเนี้ยอย่างสมมุติว่ากรณีของบุรากรเนี่ย ต้องลงทั้ง 7 วิชาเนี่ย 7 วิชาก็จะเป็น 15 หน่วยกิตนะครับ เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันการลงทะเบียน ก็เป็นอันจบการลงทะเบียน ในระบบของเราละ เห็นไหมครับ แถบด้านซ้ายนะครับ เป็นปุ่มสีแดงๆ ใช้คำว่ายืนยันการลงทะเบียนนะครับ กดเสร็จก็จบเรื่องของการลงทะเบียนในระบบเราละ ในส่วนของวิชา CE อีก 3 วิชาก็คือ ที่คุณส่งข้อมูลมาให้สาขาให้อาจารย์นุชเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เดี๋ยวสาขาจะเป็นคนส่งทะเบียนเพื่อลงรายวิชาเพิ่มให้ ก็ประมาณไม่เกิน 24 หน่วยกิตนะครับสำหรับปีหนึ่งรวมกับวิชาเนี้ย15 หน่วยกิต ถ้า 15 หน่วยกิตบวกกับวิชา CE 3 วิชา ถ้าเป็นวิชาละ 3 หน่วยกิตก็จะเป็น 15 บวก 9 เป็น 24 นะครับอันนี้ผมไม่กดยืนยันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้บุคลากรไปลองทำไปลองเข้าระบบด้วยตัวเองแบบนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอหลังจากนี้ผมก็จะลบออกละในระบบเพื่อให้บุคลากรได้ลงมือทำเองโอเคครับ นี่คือการลงทะเบียนในระบบ